สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะรักก็จะมาแบ่งปันนะคะเรื่องถ้าเราหมดพลังจะทำยังไงดีนะคะ ซึ่งและเคยและก็เจอตอนที่ตัวเองหมดพลังนะคะ ซึ่งเราได้รับพลังลบนะคะทำให้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าภาษาบ้านเราเขาเรียกขวัญหายนะคะทุกคนก็คือจิตไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะคะก็คือ ถ้า เขาเรียกว่าอาจจะคือหมดพลังนะคะ คือรักเจอเรื่องแบบลบมากๆ แล้วทีเนี้ยแบบทำให้เรารู้สึกแย่นะคะทำให้รู้สึกเสียใจแล้วก็ รู้สึกไม่ดีนั่นเองทำให้เรารู้สึกแบบหมดพลังอ่ะมัน เขาเรียกว่าเหมือนขวัญหายแบบเราตกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแบบ นั่นแหละและทีเนี้ยแล้วก็ได้ลองศึกษา จากอาจารย์บัณฑิตนะคะ อาจารย์ก็ได้พูดว่า ตอนที่เราแบบหมดพลังนะคะ เหมือนเราอยู่ในอารมณ์ที่มันลบอ่ะ มันก็จะลบไปเรื่อยๆใช่ไหมผิดหวังเสียใจ อะไรอย่างเงี้ยต่างๆนะคะ รู้สึกไม่ดีรู้สึกแย่นะคะ มันเร้นที่มันเป็นด้านข้างล่างหมดเลย ทีเนี้ยเราจะต้องขึ้นมาสู่เรนจ์ที่เป็นพลังงานด้านบวกนะคะ ซึ่งเป็นความ สุข ความปลื้มใจ ความภูมิใจ ความปลาบปลื้มยินดี ความรัก อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอาตัวเอง มาอยู่ใน พลังแห่งด้านบวกนะคะ ทุกคน พลังที่เป็นความรู้สึก เป็นอารมณ์ด้านบวก แล้วทีเนี้ยมันก็ทำได้ยังไงนะคะ และก็จะบอกวิธีการนะคะว่า เราจะเอาตัวเองออกมาจากอารมณ์ นั้นได้ยังไงนะคะ ที่มันเป็นอารมณ์ลบมากๆเลย ซึ่งมันจะเป็นเหมือนความรู้สึกความคิดหรือสมองหรืออะไรทุกอย่างที่มันลบนะคะ ให้เอาตัวเองนะคะไปฟังเพลง คลาสสิกนะคะทุกคน เพลงคลาสสิก เพลงอะไรอย่างเงี้ยต่างๆ แล้วก็พยายามกระตุ้นตัวเองด้วยการ พาตัวเองนะคะแบบ ออกไปทำอะไรอย่างเงี้ยใหม่ๆ หรือ อาจจะ ซื้อของขวัญให้กับตัวเองอะไรแบบนี้นะคะ พาตัวเองไปอยู่ในคลื่นพลังงานบวกให้ได้กระตุ้นตัวเองให้ เร็วที่สุด ซึ่งแล้วก็จะเป็นอารมณ์นั้นอยู่ประมาณ 3-4-5 วันนะคะ <laughs> ก็นานพอสมควรนะคะ ที่อารมณ์แบบดาวอะไรอย่างเงี้ยนะ แบบอารมณ์รู้สึกแบบไม่ดีไม่มีชีวิตชีวาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็นั่นแหละ ก็ แล้วก็ปรับความคิดแล้วก็พยายามนะคะ เอาตัวเองไปรับพลังงานดีๆ หรือพาตัวเองแบบไปเดินเล่นในป่าอะไรอย่างเงี้ยที่มันได้ความสุขจากธรรมชาติ หรืออะไรที่มันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ แล้วก็พยายามคิดให้มันดีเข้าไว้ แล้วก็ให้หัวใจของเรานะคะ แบบมีความรู้สึกพาตัวเองแบบ ไปทำอะไรที่เราชอบดูหนัง หรือ พาตัวเองไปทำอะไรที่มีความสุขให้ตัวเองได้รับ อารมณ์ความรู้สึก ด้านบวกให้มากที่สุดเนี่ย มันก็จะสดใสถูกไหมคะ เนี่ยนะคะ แล้วก็พาตัวเองมา ส่วนตอนนี้คือรักก็มีพลังบวกอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ มันเป็นอะไรที่เรามีความสุขอยู่แล้ว แล้วเราก็ ทำมันต่อไปนะคะ นี่นะคะเห็นไหมเวลาที่เราออกจากสถานที่เดิมๆไปทำอะไรใหม่ๆ ออกไปท่องเที่ยวหรืออะไรแบบนี้รับอากาศบริสุทธิ์ เราก็จะได้รับพลังมากขึ้น ตอนนี้นะคะก็รอสามีมารับนะคะ เวลาที่เรามีอารมณ์ดาวนะคะ เราต้องรีบกระตุ้นตัวเองออกมาจากความรู้สึกนั้นให้เร็วมากที่สุด ด้วยการทำอะไรต่างๆเนี่ยแหละออกไปเที่ยวออกไปทำอะไรที่มีความสุขนอนหลับพักผ่อนหรือกินอะไรอร่อยๆเดี๋ยวเวลานั้นก็จะผ่านไปแล้วก็ กลับมามีความสุขเหมือนเดิมสวัสดีค่ะ